สิ่งก่อนกู้ซื้อบ้านต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ คุณ Cholly สรุปมาให้ สี่ ข้อคร่าวๆ ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ หาข้อมูลสินเชื่อให้ครบรอบด้านนะคะ อาจจะต้องอาไปดูนะคะ ธนาคารที่คุณจะไปกู้สินเชื่อนะคะ ให้ตอบโจทย์ ก็คือว่าคุณจะไปดูธนาคารแค่ธนาคารเดียวไม่ได้ คุณจะต้องดูหลาย ๆ ธนาคารว่าสินเชื่อแต่ละธนาคารน่ะมีเงื่อนไขตอบโจทย์ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ คุณอย่าพลาดเรื่องการศึกษาเรื่องดอกเบี้ยด้วยค่ะ ว่าดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่หรือแบบลอยตัว ตัวนี้เดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้นะคะ ข้อสองนะคะ เตรียมเอกสารยื่นกู้ให้พร้อมนะคะ ข้อแรกเลยข้อหนึ่งก็คือเอกสารอของผู้ยื่นกู้นะคะสองนะคะ เอกสารเกี่ยวกับ ใบแสดงรายได้นะคะ แล้วก็สามก็คือเอกสารเกี่ยวกับหลักค้ำประกัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนที่คุณจะไปกู้ซื้อบ้านนะ ข้อสามนะคะ วางแผนเก็บเงินสำหรับซื้อบ้าน เอ๊ะ ฉันจะกู้เงินซื้อบ้านแล้วจะให้ฉันมาเก็บตังค์ทำไมอีกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องดูก่อนว่าคุณมีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เอารายได้ของคุณนะคะ ลบกับหนี้สินและเหลือเงินเท่าไหร่สำหรับการผ่อนบ้าน คุณจะต้องเผื่อเงินสำหรับ เงินที่วางแผนฉุกเฉินไว้ด้วยนะ เงินสำหรับเลี้ยงลูก ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ ค่าน้ำมันค่ารถค่าต่างๆ คุณลองคำนวณดูว่ารายได้หลังหักหนี้สินแล้ว พวกบัตรเครดิต พวก ที่คุณไปกู้มา พอหักกบลบหนี้แล้ว มันเพียงพอสำหรับผ่อนบ้านหรือเปล่า สี่นะคะ จัดการหนี้เก่าให้เรียบร้อย ก็คือว่าคุณไปดูย้อนหลังประวัติการชำระหนี้ที่ผ่านมานะคะ คุณติดแบ็คลิสต์หรือเปล่า คุณมีเครดิตเครดิตบูโรหรือเปล่านะคะ ประวัติการชำระเงินคุณเสียหรือเปล่านะคะ ก็จะทำให้ตัวนี้ยื่นกู้ยากมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ นี่ก็เป็น สี่ ข้อง่ายๆที่คุณต้องเตรียมตัวนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากได้บ้านนะคะ อยากได้ทรัพย์คอนโด บ้านเดี่ยวนะคะ ทาวน์เฮาส์ หรือว่าซื้อที่ดินนะคะ หรือจะเป็นพวกตึกเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ คุณสามารถสอบถามเข้ามาในเพจคุณ Cholly ได้นะคะ ชนนะคะจะสานฝันบ้านในฝันของคุณให้เป็นจริงค่ะนะคะ สามารถแอดไลน์มานะคะ คุณก็แค่บอกพิกัดนะคะ บอกความต้องการชอบบ้านเดี่ยว ซื้อที่ดินหรือว่าซื้ออะไร อยู่ในเมืองหรือว่าโซนออกนอกเมืองนะคะ ให้บอกความต้องการมา ชนจะตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณไม่มีให้คุณทราบค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ